สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำเจ้าตัว Orient Simple Date นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง Orient นะครับ ก็หน้าตาหล่อเหลาดูเรียบร้อยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ชื่อรหัสว่า AC0F10S นะครับ ซึ่งพิกัดตัวเรือนต่างๆเนี่ย ถ้าเราดูผ่านๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามันคล้ายมากๆเลยกับตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยหยิบเอามารีวิวแล้วนะครับ ที่ผมรีวิวเป็นตัวหน้าสีดำนะครับ ตัวนั้นเนี่ยหน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นขีดหมดเลย แล้วก็ที่ผมบอกว่ามันเป็นนาฬิกาอัตโนมัติของทาง Orient เนี่ยที่มันคุ้มค่ามากนะครับ ซึ่งตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้จะราคาป้ายของเขาเนี่ยจะมาอยู่ที่ 9,100 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะถูกอัปเกรดมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับที่ทำออกมาเป็นเลขโรมันในตำแหน่ง 12 3 6 9 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวกระจก sapphire นะครับที่ทำมาบนนาฬิกาเรือนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนชื่นชอบเจ้าตัวนั้นนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับที่ผมหยิบมา นี่นะครับ อันนี้คือตัวที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ราคาป้ายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 6,500 นะครับ ซึ่งก็คือรุ่นนี้เองนะครับ วันนั้นที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นหน้าสีดำนะครับ แล้วก็มันมีหน้าขาวด้วยก็คือตัวนี้นะครับ แต่วันนี้ที่ผมรีวิวก็คือเราจะมารีวิวเจ้าตัวหน้า ตัวเลขโรมันตัวนี้แล้วก็เป็นกระจก sapphire นะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตบางจุดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างนะ ถ้าเราดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนคล้ายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ อะไรต่างๆนะครับ แต่ตัวเรือนเนี่ยมันเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ พิกัดตัวเรือนของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ตามนี้เลยนะครับ ตัวเรือนอยู่ที่ 41.5 นะครับ lug to lug ตัวนี้ถูกใจมากเลยอยู่ที่ 48 มิลนะครับ ความหนาของเรือนนี้อยู่ที่ 11.5 แล้วก็หูสายจะใช้เบอร์ 22 นะครับ ตัวนี้จะเดินเครื่องด้วยเครื่อง Caliber F672 นะครับ การสำรองพลังงานของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 40 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 21600 นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพิกัดตัวเรือนทั้งหมดของรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ใกล้กับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็แตกต่างกันอย่างที่เห็นได้ชัดๆ ก็คือตัวกระจก sapphire นั่นเอง นะครับ ใครที่ชื่นชอบในนาฬิกาออโต้ อยากได้กระจก sapphire นะครับ ในราคาที่เอื้อมถึงนะครับ ตัวนี้มาในราคาที่ 9,100 นะครับ ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ ลดแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ 6-7,000 บาทเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเรือนนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวเรือนต่างๆเนี่ยเราไปดูกันเร็วๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็คล้ายกับเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับ คือมันเป็นนาฬิกาทรงเรสที่มีหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะออกกลางๆนะครับ แล้วก็แฝงไปด้วยความที่มันเล่นแสงของตัวหน้าปัดนะครับกับตัวเข็ม ใครที่เคยดูรีวิวที่ผมรีวิวตัวนั้นมาก่อนนะครับ โดยเฉพาะตัวเข็มต่างๆเนี่ยการเล่นแสงของเขาแล้วก็โดยหน้าปัดรุ่นใหม่แบบนี้มันมีออกเป็นประมาณ sunburst นะครับ เป็นแบบละอองพุ่งออกมานะครับ มันทำให้นาฬิกา look แบบเรียบๆแบบนี้มันค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะครับ มาพร้อมกับช่องวันที่ในตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ ที่ตัวนี้จะทำมาเป็นพื้น จานวันที่สีขาวนะครับแล้วก็มาในตำแหน่ง3นาฬิกา การที่มันมาในตำแหน่ง3นาฬิกาอย่างลงตามตำแหน่งเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยขัดกับเจ้าตัวขีดในตำแหน่ง3นาฬิกาเท่าไหร่นะครับมันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ไล่มาในส่วนของตัวเรือนบ้างนะครับตัวเรือนก็จะออกเงาทั้งหมดเลยนะครับการทำเนื้องานก็จะเป็นสไตล์แบบเงาทั้งหมดนะครับแล้วก็สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือของเรือนนี้ก็คือเครื่องของเขาเนี่ยมันก็คือการขึ้นลานผัดเม็ดก็ทำได้นะครับแล้วก็การให้เข็มวินาทีก็ทำได้นะครับหูสายอย่างที่บอกนะครับใช้เบอร์ 22 เพื่อนๆไม่ชอบสายเหล็กสแตนเลสแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถไปหาเปลี่ยนเป็นสายหนังก็ได้หนังสีดำก็ได้หรือว่าจะเป็นหนังแบบสีอะไรก็ได้นะครับซึ่งเรือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคกับมันเลยแล้วก็การหาสายเบอร์หู 22 เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อยากแนะนำในช่วงนี้นะครับก็คือ หลายครั้งมากๆเลยนะครับที่เพื่อนๆอยากสอบถามมาแบบนาฬิกาแบบลดแล้วอยู่ประมาณ 7,000 ไม่เกิน 7,000 อะไรอย่างเงี้ยมีตัวไหนที่เป็นออโต้แล้วก็เป็นกระจก sapphire บ้างนะครับก็แน่นอนครับก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่นี้เลยนะครับซึ่งก็ผมว่าราคาโอเคเลยนะราคาโอเคเลยนะครับต่อมานะครับมันก็มาพร้อมกับเจ้าตัว Lady นะครับซึ่งราคาของเขาเนี่ยก็มาเท่ากันนะครับทุกอย่างทำหน้าปัดอะไรมาเหมือนกันหมดนะครับก็ตัวผู้หญิงเนี่ยหรือว่าตัว Lady เนี่ยจะใช้ caliber 557 cc นะครับการสำรองพลังงานอยู่ประมาณ 40 ชั่วโมงนะครับตัวเรือนของตัวผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ 32 นะครับ lug to lug จะอยู่ที่ 38.5 นะครับแล้วก็ความหนาเนี่ยใกล้เคียงกันก็คือ 11.5 นะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยจะกันน้ำอยู่ที่ 50 เมตรนะครับ แล้วก็ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็หนีไม่พ้นเป็นนาฬิกาเรือนคู่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากซื้อแบบอยากใส่เป็นคู่กับแฟนอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อเรือนคู่นี้ไปได้นะครับซึ่งก็ถือว่า เข้ากันสุดๆเลยนะครับเพราะว่าทำออกมาเหมือนกันเลยนั่นเองนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันแตกต่างกันของ รุ่นตัวที่ผมเอามาเคยให้ดูตัวก่อนหน้านี้นะครับก็คือตัวเนี้ยนะครับราคาป้าย 4,500 นะครับ ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 9,100 นะครับก็ถ้าเราดูจริงๆนะถ้าเราดูจริงๆในส่วนของหน้าปัดเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนิดนึงนะ ถ้าเราดูนะหน้าปัดของเขาเนี่ยก็แทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ผมรู้สึกว่า detail ของการเล่นสีของหน้าปัดตัว 9,100 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูแบบ มันดู bright มากกว่านะครับมันดูสว่างมันดูเคลียร์มากกว่านะครับส่วนตัวฟอนต์ตัวหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันนะครับการทำ เลขเป็นแบบหลักชั่วโมงเป็นแบบเลขโรมันอย่างเงี้ยการทำเนื้องานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องค่อนข้างที่จะต้องดูดีๆแล้วก็ดูละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับสังเกตตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีของทั้ง2เรือนนะครับก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันมากๆนะครับช่องวันที่ความอะไรอ่ะเขาเรียกว่าความประณีตหรือว่าความ รายละเอียดที่มันชัดเจนมากๆเลยก็คือเห็นได้จากช่องวันที่นี่แหละนะครับก็ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบรูว่างเฉยๆนะครับถ้าเกิดเป็นตัว 9,100 ตัวนี้ก็จะมีช่องลงไปนะครับก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับแต่เอาจริงๆก็คือดูเผินๆก็คือมันคือเรือนเดียวกันเลยนะครับสายก็ทำออกมาลักษณะแบบใกล้ๆกันอีกนะครับ ตัวเรือนก็จะเป็นการขัดเงาเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในสิ่งที่มันน่าสนใจของทั้ง 2 เรือนนี้นะครับ ก็สรุปเลยนะครับ จุดเด่นของรุ่นใหม่ที่ผมหยิบมาวันนี้ก็คือ 1 มันเป็นกระจก sapphire นะครับ ข้อ 2 ก็คือมันมีนาฬิกาใส่คู่นะครับ Dress Auto ที่ใส่คู่ได้นะครับ แล้วก็ เป็นนาฬิกา ที่เหมาะกับทุกลุคนะครับ แล้วก็เหมาะกับใส่ในทุกๆโอกาสนะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกา basic พื้นฐานกระจก sapphire เรือนนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจนาฬิกาแบบใส่คู่หรือว่าต้องการหน้ากระจกเนี่ยไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่ไม่อยากได้มันเป็นรอยเท่าไหร่อ่ะเรือนนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนในตอนกลางคืนของทั้ง2เรือนนี้จะไม่มีนะครับผมก็จะไม่มี lumibright หรือว่าไม่มีพรายน้ำนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสินค้าใหม่ที่ทาง Orient ได้เปิดตัวนะครับ เราจะใช้ชื่อว่า Orient Simple Date นะครับ ก็ใส่คู่กันได้นะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ก็ตัวเรือนอยู่ประมาณเกือบ42นะครับ มันก็เป็นค่อนข้างเป็นนาฬิกาเดรสเต็มข้อแขนนะครับ ก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างที่จะดูหรูหรานะครับ บนหน้าปัดที่เคลียร์ชัดนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาหน้าขาวนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ ขึ้นลานผ่านเม็ดได้ให้เข็มวิธีได้นะครับ ก็เรือนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ใครอยากอัปเกรดแบบตัวธรรมดาเป็นกระจกแบบรอยเป็นรอยง่ายก็ตัวนี้ ก็จะเคลียร์ชัดตลอดแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเค แต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับ ตัวเรือนของผู้หญิงเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีเครื่องที่ใกล้เคียงกันอะไรต่างๆเนี่ยแต่การให้เข็มวิธีของเรือน Lady เนี่ยจะทำไม่ได้นะครับ คือเวลาเราดึงอย่างเงี้ยเข็มมันจะไม่หยุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว man size หรือว่าเป็นตัวผู้ชายเนี่ยเวลาเราดึงเข็มเนี่ยมันก็จะให้เข็มวิธีได้แล้วก็ขึ้นลานได้นะครับ แต่ส่วนพวกนี้มันก็ขึ้นลานได้นะครับ เนี่ยขึ้นลานได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นลานได้นะครับ ก็การสำรองพลังงานสูงสุดอย่างที่บอกไปนะ 40 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ มาในราคาเท่ากันนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ลองดู ยังไงวันนี้ผมบอสจาก channel วิมลท่าแพก็ฝากเจ้า 2 เรือนนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจนาฬิกา 2 เรือนนี้ หรือว่าอยากสนใจนาฬิกาตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวประหยัดที่ไม่ใช่กระจก sapphire เนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก channel วิมลท่าแพก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ